ครับตอนนี้นะครับ เล็กกำลังจะเดินทางไป วัดเวิร์นชัยนะครับ ว่าเมืองโพนทอง นครหลวงจำปาสักกันนครจำปาสักกันนะครับ วัดเวิร์นชัยนี่เป็นวัดของ สำเร็จลุนนะครับครูบาเจ้าสำเร็จลุน พระอริยสงฆ์ของประเทศลาวนะครับรุ่นเก่าแก่สมัยประมาณรัชกาลที่5นะครับ ซึ่งเข้าทางเข้านี่ค่อนข้างยุ่งยากพอสมควร ที่สะดวกที่สุดคือต้องนั่งเรือมานะครับนี่เล็กลงเรือแล้วนะครับก็อยู่ในน้ำโขงนะครับเดี๋ยวนั่งเรือสักพักประมาณน่าจะราวๆ20 นาที คงจะถึงเห็นคนขับเรือบอกว่าค่อนข้างราคา ไกลพอสมควรอยู่เหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวเราถึงเราจะได้ อัดคลิปวิดีโอไว้ให้ เพื่อนๆสมาชิก ที่ติดตาม เล็กรายการของเล็กอยู่นะครับคลิปวิดีโอของเล็กอยู่ก็จะได้ไปเที่ยวพร้อมๆกันนะครับวัดนี้เข้าค่อนข้างเข้ายาก นะครับนี่ก็ตามหาถามมาหลายที่เหมือนกันกว่าจะรู้วิธีการทางเข้าวัดอย่างนี้อย่างสะดวกที่สุด นะครับเดี๋ยวก็มาร่วมบุญไปไหว้พระบูชาพระกันครับ